สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งการเรียนรู้ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และในหน่วยที่หนึ่งนั้น เราก็จะเรียนในเรื่องของพุทธประวัติ ที่ครูโบได้ทำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนดูกันแล้วนะคะ แต่ในหน่วยที่สองนี้ก็จะทำในคลิปคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิป ก็คือในเรื่องของชาดก ซึ่งชาดกในชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องค่ะ หนึ่งคือเรื่องอารามทูสกชาดก สองคือเรื่องมหาวาณิชชาดก แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะครูโบเลือกมาหนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือเรื่องมหาวาณิชชาดก ซึ่งแปลว่าโลภมากจนตัวตาย ตัวละครที่สำคัญในเรื่องมหาวาณิชชาดก ก็จะมีพ่อค้าเกวียน กลุ่มพ่อค้า พญานาคราช ทั้งหมดเนี่ยเด็กๆรู้ไหมคะ จะเป็นเสียงพากย์ของครูโบทั้งหมดเลย ส่วนก่อนที่เราจะมาฟังนิทานนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า ชาดกก่อน ชาดกเด็กๆรู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร อ่า เดี๋ยวครูโบบอกให้นะคะ ชาดกก็แปลว่า เรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าค่ะ
ชาดกนะคะเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งเราก็เรียกว่านิทานชาดก ชาดกที่พระพุทธเจ้านำมาเล่านั้นมีหลายร้อยเรื่อง แต่ในวันนี้ครูโบเลือกมาหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องมหาวาณิชชาดก ซึ่งแปลว่าโลภมากจนตัวตาย ข้อคิดและคุณประโยชน์ที่ได้จากการรับชมนิทาน นักเรียนนะคะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อตนเองและต่อผู้อื่นได้ งั้นไม่รอช้า เชิญรับชมนิทานได้เลยค่ะ
ณ เมืองพาราณสี ประชาชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข พวกพ่อค้าวานิชทั้งหลายต่างพากันค้าขายอย่างเสรี มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งได้เข้ามาร่วมหุ้นกัน โดยเลือกหัวหน้าพ่อค้าที่มีสติปัญญาคนหนึ่งทำหน้าที่ดูแลเกวียนในขบวนนั้น ในระหว่างการเดินทางนั้น ขบวนเกวียนต้องเคลื่อนผ่านป่าอันทุรกันดาร คือไม่มีทั้งน้ำและอาหารให้ดื่มกิน เมื่อเหล่าพ่อค้านำขบวนเกวียนเข้ามาในป่า ก็ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ ทำให้ขบวนเกวียนหลงทางอยู่ในป่า และอาหารกับน้ำที่เตรียมมาถูกใช้จนหมดสิ้น ขบวนเกวียนของเหล่าพ่อค้าก็เคลื่อนเข้ามาใกล้กับต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีลำต้นใหญ่โต มีกิ่งก้านสาขาปกคลุม ทำให้เกิดร่มเงาร่มเย็น พวกพ่อค้าทั้งหลายจึงชวนกันนั่งพักผ่อนอยู่ที่ใต้ต้นไทรใหญ่ต้นนั้น
นี่พวกเรามานั่งอยู่ที่ใต้ต้นไทรใหญ่และค่อยๆคิดหาวิธีแก้กัน
เออ ดีเหมือนกัน ฉันเหนื่อยเหลือล้าเหลือเกิน อย่าว่าแต่น้ำกับผลไม้เลย
น้ำสักหยดเนี่ยยังไม่มีเลย
นี่พวกเรา ดูลำต้นนี้สิ ชุ่มฉ่ำ เหมือนมีน้ำอยู่ข้างในเลย
จริงด้วยแฮะ แปลกจริงๆเลย
เมื่อพ่อค้าสัมผัสกับลำต้นของต้นไทรและจึงตกใจ ตัดสินใจตัดกิ่งของต้นไทร
ลองตัดกิ่งดูสิ ว่าจะมีน้ำไหลอยู่ข้างในหรือเปล่า
เออเออข้าก็อยากรู้เหมือนกัน
พวกพ่อค้าตัดสินใจที่จะตัดกิ่งของต้นไทร ทันใดนั้นมีน้ำไหลออกมา ฮือ นี่พวกเรา น้ำไหลออกมาจากกิ่ง
เออ ใช่
น้ำไหลสะอาดพรั่งพรูออกมาจากต้นไทรใหญ่
นี่พวกเรา น้ำไหลออกมาจากฝั่งโน้น เฮ้ย น้ำไหลจริงๆด้วย
พวกพ่อค้าต่างพากันดื่มและอาบกินจนสบายใจ
นี่ทางทิศตะวันออกเนี่ยให้น้ำออกมา เราลองดูสิว่าทางทิศใต้เนี่ยจะให้อะไรออกมา
เออ ดีเหมือนกัน นี่ป่าอะไรกัน ผลไม้สักลูกเนี่ยยังไม่มีเลย พวกพ่อค้าตัดกิ่ง ทันใดนั้นก็มีข้าวสุกอาหารต่างๆมากมาย พวกขนมใส่จานก็ไหลทะลักออกมามากมาย ไม่อยากเชื่อเลย มีอาหารจำนวนมากมาย หอมน่ากินจริงๆ ข้าขอกินก่อนละนะ
เฮ้ย อร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ อุ้ย ช่างอร่อยจริงๆ งำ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 อร่อยจริงๆอ่ะอุ้ยอร่อยอ่ะงำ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 
กินจนพุงกางเลยนะ
กินไม่บรรยะบรรยังเลย
เราลองไปตัดกิ่งไม้ทางทิศตะวันตกดูสิว่ามันมีอะไรอีก พวกเจ้าว่าไหม เราไปตัดกิ่งกันดีไหม ทันทีที่กิ่งถูกตัดขาด เหล่านารีที่แต่งกายด้วยชุดอันสวยงามก็พากันออกมาแล้วแยกย้ายกันไปปรนนิบัติพวกพ่อค้านางละคน อย่างสำราญเบิกบานใจ
เฮ้ยพวกเราเหลือกิ่งไม้ทางทิศเหนืออีกด้านหนึ่ง เราลองไปตัดดูสิว่ามีอะไรอยู่กันอีก
เฮ้ย ดีเหมือนกัน ทันทีที่พวกพ่อค้าตัดกิ่งทางด้านทิศเหนือ รัตนชาติ แก้วแหวนเงินทองต่างๆ ไหลออกมาอย่างพรั่งพรูมากมาย เหล่าพ่อค้าพากันขนเงินทองต่างๆ บรรทุกใส่เกวียนจนพอใจ ในขณะที่ความลุ่มหลงได้เข้ามาห่อหุ้มจิตใจของพวกพ่อค้าจนมืดดำ
เฮ้ยพวกเราลองตัดที่โคนต้น มันคงต้องวิเศษกว่านี้แน่นอน พวกเราว่าไหม
เออ เอาเลยเพื่อน นี่ขนาดตัดกิ่งไม้เนี่ย ยังมีขนาดนี้ แล้วถ้าตัดโคนต้นล่ะ มันจะได้ขนาดไหนกัน
นี่เพื่อน พวกท่านจะโค่นต้นไทรทำไม
ลองคิดดูก่อนสิ ทิศตะวันออกหลั่งน้ำไหลมาให้ ทิศใต้ยังให้อาหาร กิ่งทางทิศตะวันตกให้นารี กิ่งทางทิศเหนือให้สิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง พวกท่านจะตัดต้นทำไมอีกเล่า ลองคิดดูให้ดีนะ พวกท่าน พวกท่านลองคิดดูให้ดีนะ ต้นไทรเนี่ยให้ประโยชน์กับเราต่างๆมากมาย
เหล่าพ่อค้าถูกความหลงละโมบครอบงำจิตใจจนมืดมิด ไม่เชื่อฟังนายกองเกวียน แล้วเดินถือขวานเพื่อที่จะล้มต้นไทรต้นนั้น ในต้นไทรครั้งนั้น ยังมีพญานาคตนหนึ่ง ที่ครองนครบาดาล มองเห็นการกระทำของพวกพ่อค้า และพูดขึ้นมาว่า เราบันดาลให้น้ำดื่มแก้กระหาย ให้อาหารอันเป็นทิพย์ แถมยังให้หนังบำเรอ ทั้งยังให้สิ่งของที่มีค่า แต่บัดนี้พวกพ่อค้าไม่รู้จักบุญคุณ กำลังจะมาตัดต้นไทรเสียทั้งโคน เราจะฆ่าเสียให้หมด ยกเว้นให้เหลือแต่นายกองเกวียนเพียงผู้เดียว พญานาคจึงสั่งให้บริวารเตรียมทั้งทหารหุ้มเกราะและทหารโล่มารวมพลจำนวนสามร้อยคน แล้วจึงสั่งการไปว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงไปฆ่าเสียให้หมด ยกเว้นให้เหลือแต่นายกองเกวียนเพียงผู้เดียว จงจำเอาไว้ เหล่าพญานาคจำนวนสามร้อยคนทยอยออกมาจากต้นไทร ทั้งทหารโล่และทหารหุ้มเกราะ เตรียมที่จะออกมาสังหารพวกพ่อค้าผู้ละโมบ จนสังหารได้หมดสิ้น เหลือแต่นายกองเกวียนเพียงผู้เดียว จึงพากันเข้ามาหานายกองเกวียน แล้วพูดขึ้นว่า
เราไม่ทำร้ายท่านหรอก เพราะท่านเป็นคนดี เชิญขึ้นเกวียนเถอะ พวกเราจะนำท่านและทรัพย์สมบัติออกจากในป่าแห่งนี้
จากนั้นเหล่านาคได้ขนสิ่งของที่มีค่าบรรทุกใส่เกวียนห้าร้อยเล่ม โดยพานายเกวียนออกจากป่าใหญ่ไปสู่นครพาราณสี และอำลาพ่อค้าไปสู่นอกพิภพดังเดิม ด้วยความเป็นผู้รู้จักประมาณตน ไม่หลงต่ออำนาจตัณหา ทำให้นายกองเกวียนสามารถรักษาชีวิตของตนเองไว้ได้ อีกทั้งยังได้ทรัพย์สมบัติมากมาย จนกลายเป็นเศรษฐีในเวลาต่อมา
เราฟังนิทานจบแล้วเราก็มาตอบคำถามในใบงานเรื่องมหาวาณิชชาดกกันค่ะ ในส่วนของใบงานนั้นก็จะประกอบไปด้วยคำชี้แจง คือครูโบจะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถาม แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ จากนั้นใส่ชื่อนามสกุล วงเล็บชื่อเล่น ชั้นเลขที่ให้ครูโบด้วยนะคะ ในใบงานจะมีอยู่ด้วยกันห้าข้อค่ะเด็กๆเรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละข้อนี่ครูโบถามว่าอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง ชาดกคืออะไรคะ เอ ชาดกนี่เป็นเรื่องราวในตอนไหนและของใครกันน่า เด็กๆสามารถตอบได้เลยใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่สองต่อกันดีกว่า ข้อที่สอง พวกกลุ่มพ่อค้าโดนพญานาคทำร้ายเพราะเหตุใดคะ อืม ปกติแล้วพญานาคกับมนุษย์ ก็ต่างคนต่างอยู่ และทำไมพญานาคต้องมาทำร้ายมนุษย์ด้วย เด็กๆลองคิดดูนะคะ ข้อที่สาม หัวหน้าพ่อค้าที่มีคุณธรรม เขารอดตายจากพญานาคเพราะเหตุใดคะนักเรียน ลองนึกดูนะ ว่าพญานาคนี่เขาส่งทหารมาสามร้อยนาย แต่กลับให้เว้นชีวิตของหัวหน้าพ่อค้า เพราะเหตุใดกันนะ ข้อที่สี่ มหาวาณิชชาดก ให้ข้อคิดในเรื่องใดกับนักเรียนคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราไม่โลภหรือคนในสังคมไม่มีความโลภกัน เด็กๆคิดว่าสังคมจะเป็นอย่างไรคะ อืม จะวุ่นวายหรือจะสงบสุขนะ อ่า ตอบคำถามกันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมประเมินตนเอง แล้วก็ให้เพื่อนประเมินนะคะ จากนั้นแล้วก็นำส่งให้คุณครูโบประเมินด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องมหาวาณิชชาดกให้ข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าความโลภนั้นทำให้ตัวของเราเนี่ยเดือดร้อนจนกระทั่งตัวเราตายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนเนี่ยควรใช้ชีวิตอยู่ด้วยความพอเพียงนะคะ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ